สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับทักทาย FC ยามเช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นะครับที่บ้านของแมงกะบี้นะครับตอนเช้าก็รู้สึก อากาศหนาวนะ ทุกท่าน ช่วงกลางคืนอากาศเย็นแต่ว่ากลางวัน พอเริ่ม สายๆเริ่ม ร้อนนะครับอากาศร้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้ามอมนะ เจ้ามอมก็นอนตรงกองดินนี่แหละทุกท่านอยู่ใกล้กันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวจะให้ FC ดูเจ้ามอมกันนะครับ นี่ครับเจ้ามอมครับ มอม ทักทาย FC หน่อย แน่ นอนนิ่ง มีนอนนิ่งอ่ะแน่ๆ โอ้โห กลางคืนก็นอนนะครับกลางวันมานอนอีกนะครับสงสัยยังหนาวอยู่ ยังหนาวอยู่นะครับ เห็นไหม บอกแล้วจะมอมนอนแบบ นิ่ง เลยนะฮะนี่ครับนอนสบาย มอม เงียบกิ๊บนะครับ เรียกไม่ยอมตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว ก็ไม่ตื่น มอมบอกจะพักผ่อนโอเค ให้มอมพักผ่อนไปทุกคน นะครับก็ให้เจ้ามอมนอนพักผ่อนไปน้ำอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆกันนี่แหละ โอเคครับก็ตอนนี้ แมงกะบี้ก็กำลังจะ จัดการเรื่องไม้เนาะเพราะว่าจะเอา ไม้เนี่ยนะครับเสาไม้สักนะครับแล้วก็ ผ่าไม้ให้เป็นคานให้เป็นไม้แปรนะครับ จะได้เอาไปทำในห้อง เช้านี้ก็เติมพลังด้วยนี่เลยครับมันม่วงทุกท่าน นี่ ก็ซื้อเอาไว้นะครับ เมื่อวันเสาร์ แต่คราวนี้ก็คือหัวมันไม่ใหญ่นะครับหัวเล็ก หัวใหญ่ เมื่อเสาร์ที่แล้วซื้อมันไม่ค่อยอร่อยนะ อันนี้ผมก็ ซื้อหัวเล็กๆมาเพราะว่ามันไม่แพง หัวเล็กมันตก กิโล20 บาทนะ ส่วนหัวใหญ่กิโลละ30 บาททุกท่าน โอเคมากินมันกันนะครับ แต่ว่ากินมันเนี่ยต้องมีน้ำนะ ไม่มีน้ำเนี่ยไม่ได้นะครับติดคอ มัมตื่นแล้ว เช้านี้ก็ เดี๋ยวผมหลังจากที่ผมทำคลิปนี้เสร็จนะ FC ครับผมก็จะไปซื้อไอ้นี่ครับ เขาเรียกถ่านที่มัน ใส่ตรง อยู่ตรงตูดสว่านนะครับ พอดีถ่านมันหมด นะครับมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเขาเรียกว่าถ่านนะครับ พอดีมันหมดปุ๊บมันก็ไม่หมุน นะครับ ถ่านมันหมดแล้วนะครับ ก็ผมก็ทำคลิป แบบนี้นะครับทุกวันนะครับผม ก็แยกเป็นแบบว่า ทำคลิปคอนเทนต์ในแต่ละวันแล้วก็ ทำงานของเราไปช่วงทำงานก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่า บางครั้งมันจะไม่เสร็จนะครับ ทำงานต้องใช้ เขาเรียกว่าใช้เวลา ก็เดี๋ยว FC รอดูห้องนะครับตอนนี้ผมเตรียมไม้ หลักๆที่ผมยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่า ผมจะต้องเปลี่ยนเสานะครับแล้วก็ตีไม้แปรที่ผมเลื่อยใส่นะครับ แต่ตอนนี้คือ ซอยไม้นะครับ ซอยไม้ให้หมดก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ เริ่ม นะครับทำห้องได้เลยนะครับ ตอนนี้คือผมทำ แค่พออยู่ก่อนนะครับก็คือว่าใส่ ไม้ใส่ สังกะสีล้อมนะครับ ผนังก็จะเป็นสังกะสีก่อนนะทุกท่านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะก่ออิฐเลยอิฐไม่พอครับ เราต้องไปทำงานเก็บเงินแล้วก็ ทยอยซื้ออิฐมานะครับ ก็ช่วงที่ผมไปทำงานนี่แหละ ในแต่ละเดือนถ้าเงินออกแล้วก็จะ สั่งอิฐบล็อกนะครับมาไว้ที่บ้าน นะครับสั่งที่ร้าน วัสดุก่อสร้างแหละให้มาส่งที่บ้านแล้วก็โอนเงินให้นะครับ ก็จะซื้อเก็บเอาไว้นะครับ ตอนเช้าก็นะครับ กินไข่ไป1ลูกนะครับอาหารหลัก ก็คือไข่ พอดีไข่หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะไปซื้อไข่นะครับ ตอนนี้ที่จะไปซื้อก็มีไข่ นะครับผม สัก10ฟองนะครับจะซื้อไม่เยอะนะครับถ้าซื้อเยอะเดี๋ยวกลัวมันเสีย นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำ1แพ็คนะครับ จากนั้นก็ซื้อถ่านนะครับ ถ่านนี้สำคัญเลยครับถ้าไม่ซื้อมาทำงานไม่ได้ <laughs> ทำงานไม่ได้นะครับ ต้องซื้อถ่าน ไม่รู้เหมือนกันนะคือมันม่วงรอบแรกจะอร่อยกว่านี้นะครับ จะหนึบกว่านี้ แต่พอซื้อรอบหลังๆมันไม่ค่อยหนึบนะครับมันออกฟูๆนะ มันอาจจะเป็นที่สายพันธุ์นะครับ แต่ก็โอเคครับ เราได้ แป้งได้น้ำตาลที่ดี นะครับ เนี่ยครับเวลาที่ผมกินมันม่วงไปแล้วเนี่ยมันพูดไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันจะติดอยู่ในคอเนี่ยครับถ้าไม่กินน้ำปุ๊บนะโอ้โห พูดไม่ได้เลยทุกคน ต้องขออภัยด้วยช่วงกินมันพูดอะไรไม่ได้ โอเคก็เริ่มมีแรงมีพลังนะครับ นี่ ที่มือผมก็คือ ขี้เลื่อยขี้เลื่อยก็คือไม้ นะครับเนื้อไม้ที่เราเอาโซ่ซอย แล้วก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้นะทุกคนนะ ผมจะเก็บขี้เลื่อยเอาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าเอาไว้ใช้ในงานไม้ นะครับอย่างเสาที่มันแตกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอาขี้เลื่อยเนี่ยเอาไปอุดได้ เอาไปอุดรอยที่มันแตกได้นะทุกท่านนะครับมีอยู่นะครับเสาไม้ที่มันมีรอยแตกนะครับ ถ้ามันเหลือเยอะก็เก็บเอาไว้ ใส่ปุ๋ย ดอกดาวเรือง นะครับใส่ปุ๋ยดอกดาวเรืองนะทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เก็บเอาไว้กินช่วงบ่ายนะทุกท่านนะครับ ผมค่อยๆนึ่งกินนะครับไม่นึ่งเยอะเพราะว่า บางทีนึ่งเยอะเรากินไม่หมดเสียดาย นะครับเสียดาย ตอนนี้นะครับเริ่มสายแล้วนะครับทุกท่านนะครับบรรยากาศเริ่มไม่ค่อยหนาวแล้ว นะครับก็ดีละจะได้ทำงาน นะครับผม ก็อยากจะทำงานให้เสร็จเร็วๆแหละครับทุกท่านนะครับเพราะว่าจะได้ไป ถ่าย คอนเทนต์นะครับเราจะได้มีรายได้จากทางช่องจะได้เก็บเงิน แล้วก็ จะได้แบบว่า มีของที่อยากได้นะครับ การทำงานเราก็ต้อง อยากได้สิ่งที่เราอยากได้ก็มีรถนะฮะ หลักๆรถนะครับ เพราะตอนนี้ผมมีแค่มอเตอร์ไซค์นะครับ อยากได้รถยนต์สักคันหนึ่งนะครับเป็น มือสอง นะครับมือสองที่ราคา เราก็ต้องดูว่าพอไหวนะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของวันนะครับซึ่งเราก็ทำออกมา FC ได้รับชมกันทุกๆวันแล้วก็ เพื่อให้ทางช่องมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ พอได้เหรียญจากคลิปที่เราทำบ้าง ยอดวิวอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แค่หลักร้อยนะครับแต่ก็ มันก็ยังสามารถทำเหรียญได้บ้างนะครับ สักเหรียญ2เหรียญก็ยังดีเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ได้ตรงทำคลิปบ้างไลฟ์สดบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆผสมกันไปไลฟ์สดก็จะได้ตรงโฆษณา นะครับ เหมือนกันคลิปก็ได้ตรงโฆษณาเหมือนกัน ยอดวิวมันน้อยก็จริงแต่ถ้าเกิด FC ดูโฆษณาให้ไม่ข้ามผมก็จะได้ค่าโฆษณา นะครับ ตอนนี้นะครับก็ทั้งเดือน ตลอดทั้งเดือนมกราคมเนี่ย ก็ยังหนาวอยู่ นะครับยังหนาวยังอากาศเย็นอยู่แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยก็ยังหนาวยังเย็นอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น ภาคกลางกรุงเทพอย่างเงี้ยก็หลักๆก็แค่เย็นหน่อย นะครับ เพราะว่า ถ้าเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วเนี่ย นะครับบรรยากาศหนาวเย็นก็จะเริ่มหายไป แล้วก็จะเข้าสู่ ปกติก็คือ ช่วงร้อน นะครับ แต่เขาบอกปีนี้มันไม่ค่อยร้อนมากเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วร้อนมากๆเลย นะครับ เพราะนั้นเราก็ปรับตัวให้ถูกเนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ